ฟังก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเนื่องจากว่า ทหารในพระแก้สถานการณ์โดยท่านตรงที่นะครับเนาะตัวกับผมต้องขอขอบคุณครับผมก็มีคำถาม2-3ข้อ ครับข้อแรกก็เนื่องจากว่าตัวกับผมได้ยินทางเจ้าหน้าที่ทหาร บอกว่าที่ตั้งจัดสรรรัฐธรรมนูญที่ซึ่งเป็นความเป็นธรรมให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงในเบื้องต้นนะครับเนาะ ครับข้อแรกผมก็อยากฝากไปทาง ทหารเกี่ยวกับการ สอบเรียนการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับเนาะ ซึ่งเนื่องจากว่า นักเรียนซึ่งเป็นทหารซึ่งเป็นที่ลูกชาวนาที่ไปเรียนมาแล้วยากจนแต่เรียนดีนะครับเนาะซึ่งเรียนดีแล้วโอกาสที่จะเข้ามาเป็น ครูบาอาจารย์นั้นน้อยมากที่สุดเนื่องจากว่าบ่มีเงินและก็บ่มีเส้นสาย เนื่องจากว่าก็จะขอฝากไปทางหน่วยงานของทหารว่าเหตุจังไหน ลูกหลานของชาวไร่ชาวนาที่เรียนดีแล้ว สิได้ไปสอบเป็นเจ้านายเป็นครูเป็นนายต่อไปก็ขอฝากทางหน่วยงานของทหารให้พิจารณากับหน่วยงานสิ่งที่ปัจจุบันอยู่เดี๋ยวนี้ซึ่งเหตุการณ์ทุกมือนี้ข่าวสารมาเมี่ยงข่าวลือก็รู้สึกว่าหนาหูตาเป็นมากพอสมควรเกี่ยวกับการ ลูกหลานที่เรียนดีแล้วว่าสามารถที่เขาไปสอบเขาไปเป็นเจ้านายได้เนื่องจากว่าบ่มีเส้นบ่มีสายบ่มีค่าตอบแทนอยากให้ทางทหารนี่เอาไปพิจารณาและติดตามเอาไปเป็นคุกเดิมหรือว่าติดตามให้แน่นะครับอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการสอบครูบาอาจารย์ ครับอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องการ ตัวกับผมก็อยากให้ทางทหารนี่ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนทุกคนทุกเรา ที่ได้รับความเป็นธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะให้พิจารณาเบิ่งว่าสิ่งใดที่บ่ถูกต้องสิ่งใดที่มันถูกต้องอยากให้ทางหน่วยงานของทหารนี่ได้ดูแลอย่างเคร่งครัดเนาะครับผม ครับอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเกษตรครับมีคำถามว่าอยากให้ทาง ทหารเนาะครับเนาะช่วยเหลือ เกษตรกรในจังใดครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้การทำนาหรือว่าการเกษตรกร ก็ลงทุนมากเนาะครับเนาะที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าดีพอสมควร เพราะทหารเข้ามา รักษากฎหมายตรงนี้แล้วตัวกับผมก็จะขอฝากไปหาทางหน่วยงานว่าเหตุจังใดเกษตรกรจะอยู่ได้เนื่องจากว่าการใส่ใจของเกษตรกรนี่บ่ธรรมดาบ่เช่นว่าค่าปุ๋ยบ่ว่าค่ายาฆ่าแมลงหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ขอฝากไปหาทางหัวหน้าที่รับผิดชอบอยากให้ ตัวกับผมก็ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองบ่ว่าในทางทีวีหรือหนังสือพิมพ์นะครับเนาะก็ยังบ่ทันบรรเทาในการซอยเหลือเกษตรกรครับซึ่งตัวกับผมก็ขอฝากไปหาทางเจ้านายผู้รับผิดชอบตรงนี้เพื่อเกษตรกรดูแลให้ดีขึ้นนะครับเนาะเนื่องจากว่าเกษตรกรเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศชาติครับขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับนะก็เป็นคำถามที่ หลายคนก็อยากจะถามเหมือนกันแล้วก็หลายคนที่อยากจะฟัง นะครับสำหรับข้อแรกนะเป็นการว่าถามว่าทำไงถึงนักเรียนเมื่อเรียนจบแล้วนะจะสอบเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรได้ นะอันดับแรกหนึ่งก็ต้องเรียนหนังสือให้เก่งๆใช่ไหมครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะคือต้องช่วยตัวเองก่อนนะในประเด็นที่สองนั้นนะในการบรรจุครูเนี่ยนะคนสอบทั่วประเทศไทยนะคนเยอะนะแต่เอาจำนวนที่น้อยๆนะอันนี้คือปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับปัญหาที่สามนั้น นะปัญหาที่สามนั้น พวกเรานี่ มันยังมีคล้ายๆว่าสมัยก่อน ยังมีการที่ว่าจะต้องอะไร มันมีเส้นนะมีสายที่จะดึงเข้าไปลักษณะนี้แต่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหัวหน้าชุดคสช.ที่เข้ามาดำเนินการเนี้ยเน้นหนักไปที่เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการนะเป็นหลักด้วยนะเป็นหลักด้วยในหนึ่งกระทรวงที่อยู่ในเคสในเกรด A ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อเหลือเกินว่านะท่านคงไม่ปล่อยให้ปัญหาที่มันเรื้อรังมาทับถมกันมาหลายๆปีต้องปล่อยไว้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่านะหัวหน้าคสช.คงจะจัดนะบุคลากรที่มีคุณภาพมานะครับมาดำเนินการไม่ว่าเป็นทั้งรัฐมนตรีนะไม่ว่าเป็นทั้งปลัดหรืออะไรต่างๆที่มีการดูแลกระทรวงพวกนี้คงจะดูนะด้วยความเป็นธรรมนะครับสำหรับประเด็นที่สองนะข่าวลือนะใช่ไหมครับท่านข่าวลือนะสำหรับข่าวลือผมก็ได้นะเรียนให้พี่น้องได้รับทราบไปแล้วเบื้องต้นก็คือนะแต่งกายคล้ายทหารเนี่ยก็อย่าไปเชื่อนะอันนั้นก็เป็นเพียงข่าวลือนะทหารจริงไม่เอาแน่นอนนะครับสำหรับประเด็นที่3เรื่องที่ว่าลดต้นทุนผมพูดให้พี่น้องฟังตรงนี้นะโครงการของหัวหน้าคสช.เนี่ยบอกว่าโครงการรับจำนำข้าว และโครงการประกันราคาข้าวนะทั้งสองโครงการนี้นะท่านบอกว่าจะไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้แล้วไปใช้อะไรจะใช้ในการลดต้นทุนทางการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนเช่นนะค่าเช่านานะหรือ ลดค่าปุ๋ยพวกนี้ลงนะจะลดให้พวกนี้ลงเพราะฉะนั้นนะมันก็เป็นข่าวดีอันนี้นะอันนี้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะทำให้ดีที่สุดเพราะนั้นเราชาวนาเราก็ต้องหวังนะหวังเพื่อที่จะให้ต้นทุนมันต่ำๆเพราะนั้นท่านก็น่าจะคิดรอบคอบแล้วล่ะนะว่าถ้าลดต้นทุนให้กับพี่น้องที่ชาวนาที่ทำการเกษตรก็น่าจะเป็นนะเรื่องที่ดีนะไม่ใช่ประกันราคาอยู่สูงเอามาขายราคาต่ำๆอันนี้ประเทศชาติขาดทุนนะภาษีก็ไปจากพวกเราต้องเอาเงินส่วนนี้เข้าไปอุดนะเพราะนั้นมันก็จะเป็นผลเสียมันก็จะ ดินพอกหางหมูหรือว่าโยงไปเรื่อยๆเพราะนั้นในการลดต้นทุนทำการเกษตรแต่อาจจะขายได้ประมาณสัก ตันละ 10,000 บาทอย่างนี้ก็โอเคแต่ขอให้ลดต้นทุนลงหน่อยนะอันนี้ผมก็ขอชี้แจงให้นะผู้ที่เข้าร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ได้รับทราบนะครับท่านก็เคลียร์นะครับปัญหาเคลียร์นะครับ ครับครับขอบคุณครับ นะครับ ต่อไปนะสำหรับต่อไปมีไหมครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมแจ้งข่าวดีนะระดับต่อไปเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องประชาชนนะที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับดูนะการแสดงนะละครของนะชุดวิทยากรนะซึ่งนำมาจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่8นะที่ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีราชเดโชชัยนะว่าจะแสดงเรื่องอะไรนั้นสำหรับปัญหาต่างๆนะถ้าใครมีปัญหานะก็มาคุยในส่วนตัวกับผมบางสิ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับทหารโดยตรงอาจจะเกี่ยวกับการเมืองอาจจะเกี่ยวกับท่านตำรวจหรืออาจจะเกี่ยวกับเกษตรปศุสัตว์อันนี้ก็จะเป็นเรื่องไปนะครับเพราะมีหลายกระทรวงแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่ชมละครแล้วนะมีข้าวกล่องนะไว้คอยบริการท่านอยู่นะข้าวกล่องนะครับหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จก็ค่อยเดินทางกลับหลังจากนี้ไปรับชมและรับฟังการแสดงละครของชุดวิทยากรได้ณบัดนี้ขอบคุณครับ